หัวอกคนเป็นพ่อน้ำตาซึมหลังจากลูกยื่นสิ่งนี้ให้ขอให้พ่ออยู่ด้วย วันนี้ทางทีมงานไม่พลาดจะพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของพ่อเพชรจ้าและแม่นิว ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยไทก้าเองก็เริ่มโตแล้วแหละค่ะ มีพัฒนาการทางด้านความคิดอย่างชาญฉลาด ซึ่งพ่อเพชรเองเนี่ยก็ออกมาเล่าเรื่องราวนะคะสำหรับพ่อเพชรจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ หลังจากที่ประกาศเลิกลากันไปเปลี่ยนสถานะจากสามีมาเป็นเพื่อนสำหรับคู่ของพ่อเพชรจ้าและแม่นิว แต่ทั้งคู่ยังคงทำหน้าที่พ่อแม่ของน้องไทก้าต่อไป ทั้งนี้สร้างความตกใจให้กับแฟนคลับอย่างมากเลยทีเดียวล่ะค่ะสำหรับน้องไทก้าของเราปัจจุบันเนี่ยอายุ สาม ปีแล้วล่ะค่ะ เห็นได้ว่าจะถูกอัดคลิปลงโซเชียลมักจะทักทายแฟนคลับอยู่ตลอด ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ เขายังชอบกินมากๆและค่ะ หลายครั้งเนี่ยกินจุจริงๆทำให้แฟนคลับหลายคนก็ตกหลุมรักหนุ่มคนนี้อย่างจังเลยกับล่าสุดนะคะดีเจเพชรจ้าเองเนี่ยเล่าเรื่องราวความน่ารักของลูกชายให้ได้ฟังกันค่ะ เมื่อวันหนึ่งต้องออกไปทำงานแต่น้องไทก้าเนี่ยไม่ยอมให้ไป แล้วก็ร้องไห้ทำเอาดีเจเพชรจ้าถึงกับต้องบอกเหตุผลว่าออกไปทำงานหาเงิน มาซื้อของเล่นให้กับลูกชาย แต่ไทก้าสวนกลับว่าเขาไม่อยากให้พ่อไปทำงาน และเขามีเงินให้พ่อ โดยที่เขาเองเนี่ยอยากให้คุณพ่อหยุดอยู่บ้าน และได้ควักเงินของตัวเองในกระเป๋าขึ้นมาให้คุณพ่อดู ไม่เพียงแค่นั้นก่อนหน้านี้นะคะไทก้าเองเนี่ยยังเก็บเงินของดีเจเพชรจ้าที่ทำตกไว้มาคืน แต่ดีเจเพชรจ้าบอกว่าให้เขาเก็บเงินนี้ไว้เพื่อไว้ซื้อของเล่น ได้เก็บหนึ่งครั้งจะได้ของเล่นหนึ่งชิ้น ซึ่งน้องไทก้าก็ทำตามที่คุณพ่อบอกมาตลอด และเมื่อเขาไปที่ร้านขายของเล่น ก็จะหยิบเงินที่เก็บได้จากกระเป๋าเพื่อซื้อของเล่นให้กับตัวเองค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ